ดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่ย่านซ้ายให้เจ้าพี่น้องช่วงนี้ก็มาต้นนี้แหละครับผมแถวบ้านบ่ติดนะครับ บ่มันบ่ติดหรอก น้ำมัน แทบจะบ่มีอะพี่น้องแถวบ้าน ที่มีแต่
ถึงแล้ว
โดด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 
โอ้โห
โดดจริงเนาะ แถวบ้านมันแรงพี่น้องแต่มันหากินไกลบ้านครับ เดี๋ยวแบบมีอยู่4 5 6 ปากพี่น้อง คนก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ ก็ติดแต่บ่ติดแต่แหละครับ แต่ละหมอง
นี่อ่ะมาแล้ว
ตัวนึง
เราลอยคาย ลอยคาย
อ๋อ ลอยคล้ายลอยม่องครับพี่น้อง ม่องลอยครับปล่อยไปเรื่อยๆครับ โอ้น้ำแห้งกัน ปลาคือผมมีโดดตัวนึง
มองไม่เห็นเลย น้ำมันปลิวไปนู่น <laughs> ยอมันพัดปลิวไปนู่นน่ะ
น้ำเขาไม่แห้งครับโลกนะ
ดึงออกเลย
หายแน่
กิ่งไม้กิ่งนี้ไหม น้ำมันพัดมา ดึงออกเลยเนี่ย เออ
ทีละตัวโซบะ
เดี๋ยวก็มาใหม่
ดูมากที่เทแรก
<laughs> ใจเย็นน้ำก็ขึ้นมา โอ้
ตัวเดียว
คือมาตัวเดียวล่ะ
ตัวเดียวพี่น้อง
มาหลายๆตัวนี
หลุดไปทำการพอเป็น้ฝูงครับผม ครับแต่อยากได้ย่อกับทักเข้ามาได้เลยพี่น้องเด้อย่อดำย่อขาวกับโปงยองย่อครับกองแกงอลูมิเนียมพี่น้อง กระทักเข้ามาได้ครับหรือเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับอยากได้ย่อได้หยังกระทักเข้ามาได้ครับบางทีโทรมาผมไม่รับเดี๋ยวผมโทรกลับพี่น้องกลับเข้าบ้านครับเดี๋ยวผมโทรกลับครับ คิดแค่ยังอยู่บางทีผมก็จะไม่รับสายนะพี่น้อง กลับเข้าบ้านครับยังเดี๋ยวผมไปโทรกลับไปตอบแชทตอบไลน์ครับ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนครับผมก็เดินทางทยอยทุกมือครับเนี่ย เดี๋ยวแล้วจากยกย่อก็ต้องไปส่งอีกครับพี่น้องต้องฝากกลับไปส่งอีกครับ ลังมองลังมองน้ำแดงกับมาแล้วพี่น้อง งามไหมโอ้ยมันปลาอีหยัง ก็ดินแห้งเลยเพื่อน
งามใหม่มาสั้น <laughs> ปลาคุณกาตัวไปเลย
ดินแห้งก็ปกติอะพี่น้อง
ตอนแรกคิดว่าปลาดุกเลย
มันติดอยู่นี่นะ ปลาเพี้ย
มาแล้ว เอ้าล่วง
ตั้งเข้าไปกับมันน้ำเขา
ตัวใหญ่ ลงมาอีก
เอ
นี่มาแล้วโอ้ย
้ย
สองตัวเลย
ผิดทุกทางโลด
โดดใส่ตัวเจ้าของ โดดมาทางเจ้าของยก มาแล
มาแล้วมาแล้ว
้ ว อ้าวเหมือนมีสองตัว
ตัวเดียวอีกแล้ว
คือหายไปไหน
ตึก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 กี่ตัวจ๊ะ
สองตัวค่ะ
ตึกตึกกันตัวหน่อยเนี่ย
หัวติด
<laughs> ตัวหัวติดเลยเนาะ ตึกตึกตึก
ตึกตึกไปใส่อะไรหัวติด หัวติดจ้าออกมาได้ โดดแล้วหนึ่ง
สอง สาม ยังไปยังมากกับผมเนาะ
เกือบไปลี
คือไม่แล้ว
มันไม่มานี่เหรอ มันเลยไปนู่นแล้ว
มาม่าใช่อยู่ ปลาสองเส้นเทิงครับงามเลย โดดซะแม่โอ
โอ้นี่ไง
้ยไปซ้ำตัวเป็นไงพี่น้องเอ้ย
บอกให้มันโดดเนาะ บอกให้โดดกระโดดทะเลียวตัวเบลอเลย
แมันเสือคนง่ายเนาะ
<laughs> โดดเท่าแม่ต่ำ ตัวเบลอเลย
ตัวใหญ่กว่านี้อยู่บ้างหันนี่
ตัวเบลอเลยอ่ะ
ได้อยู่ จะไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้เพื่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปลา เดี๋ยวพี่น้อง ปลาไปขายกันครับผม น้ำมันแห้งเลยละ
ติดด้วยติดด้วยติดด้วย ตั้งตัวหนึ่งเนี่ย
ตัวนึงเก็บไปพี่น้องเก็บไปเรื่อย
โอ้ขายอทิ่มหัว
บางหันก็ได้6 โลครับบางหัน พาพ่อขายพี่น้อง ปวด
ดึงแล้วดึงแล้ว
ตัวเดียว
สาย นั่นโอ้ย
โอ้ เอ้ย
นี่ เอาแต่ตัวปลาเขย่าทิ้ง
เสร็จนี้นะ
มาแล้วมาแล้ว นี่สี่ตัว โอ้ยตัวนั้นเร็วเร็วเร็วพอเร็ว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 ไอ้ตัวนั้นก่อน
โอ้ย
เร็ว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 จะล่วงแล้วโอ้ย
ไป
ช้าจังเลยอ่ะ เสียดายตัวเบลอเลย
ทันไปหน่อยป้าไป
ยอเปื่อยแล้วเนี่ย
โอ้ยคนละทางเลย
มือตื้อ
มือถือมากเลย
มือตื้อไปมันเลาะไปนู่น
พอดีครับเปียกพอดี
มันตีกลับมาบ่ <laughs> มันสิตีกลับมาบ่
อันขาเดี๋ยวมันขาน้ำปลาเลยพี่น้องขาน้ำหยาผมจังซี่แล้วเนี่ย
ขาน้ำ นี่ ยาเนี่ย
มันเกี่ยวครับบ่กล้าลงไปดึงพี่น้อง
โอ้ยน้ำเชี่ยว
กล้าลงไปดอกขาดก็สร้างมัน
เอาตัวที่มันเหลือ
คือแบบ เป็นตะมดแรงอ่อนแรงไอ้ตัวนี้ คือบ่ติงบ่หยังเนี่ย
คุ้มแล้วล่ะยอแต่ปากนี่ โดดเลย
โอ้
<laughs> เฮ้ย
ยังได้ยังดีมีหมู่มานำ บ่มีหมู่มานำนี่โอ้เสียดายพี่น้องตัวมันใหญ่
จะพ้นน้ำเราโดดตักปลาจังสันอ่ะ
ปลาขึ้นดีๆนี่โอ้ ปลาขึ้นดีๆแค่เดียวก็เต็มพี่น้อง
สูบบุหรี่กันเก่ง
คิดแล้ว
โอ้ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ปลาไส้ตันกับตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ปลาดุกเพิ่นได้กันดีจังพี่น้องทางพุ่นนะปลาดุกได้กันดีตัวละ 2 ตัว
ทางเลาะนู่น คนละ
3ตัว5 6ตัวครับ
อืม
สิมาติดบ่เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง
หืม
เดี๋ยวสิมาเข้าย่อว่าปลาดุก
อืมฮึ
ปลาดุกนานี่ล่ะพี่น้องปลาดุกนาครับบ่แม่นปลาดุกอุยเด้ บ่แม่นพวกรัสเซียนะครับปลาดุกนาเรานี่ล่ะ
ไม่ใช่ปลาดุกรัสเซีย
กินแซ่บอยู่พี่น้อง
ปลาดุกธรรมชาติ
เนื้อมันบ่แข็งอะนะ
โอ้เกือบโอ้ยโอ้ย
แตะแตะแตะ 3 2โอ้ วิ่งไปนำเขา
ไปบ่ได้ติดหัวยังวะ <laughs> หัวติด วิ่งไปไกลๆ หนามันอะ โอ้
ตัวขนาดที่จะเอาพี่น้องปลาอีเก่ง
ตัวใหญ่ดิ
ตัวใหญ่จังซี่ครับ
ไม่เจอ2 ตัวโลเนาะ
ตัวมันอยู่แถวแม่น้ำโขงเนาะ
2 ตัวโล
อยากไปยกอยู่ครับแถวแม่น้ำโขงอะนะ
2 ตัวโลยังวะ
ปลาอีเก่ง2 ตัวโลตัวละเป็นเกือบโลเองครับ เอายอดำไปสู่มันก็นะ ติดยอดมันก็ไปไสบ่เป็นล่ะพี่น้องไปเก่ง
เหนื่อยติดกระดงหลังก็ไปเงี้ย
ติดกระโดงหนังก็ไปบ่ได้แล้วครับแต่ยอดเราสิเอาอยู่บ่เท่านั้นล่ะ รอละตัว2ตัวก็เอา
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเร็ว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 ดึงมันขึ้นมา หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ ขามันขึ้นมา ตัวสลกบาทอะดูเดี๋ยว ตัวสลกบาท โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้ยเนี่ยยังอยู่ยังอยู่
หมู
ปลาหมู
มันมาบ่หลายพี่น้องปลาหมูเทละตัวนะครับ
นานกว่าจะมา
ก็คือมือแรกติดดี ต้มครับผม
ต้มส้ม
ต้มใส่ปลาขามบอน
คือต้มไก่นี่ไหม
ไม่เคยต้มไม่เคยกันพี่น้องมกครับ
เงียบใช่ละ เงินอีกตัว เสียบครึ่งหัวแล้ว ฮึม
ถึงแล้ว ก็หึมก็ได้มาที่เราจังสิก็ได้
<laughs> เอาไปฮึมสักทีดิ แบบโดดเป็นข้าวตก
อยู่ดีฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีฝนตกวะ เอ้ยติดติดติด ติดกิ่งไม้นี่ต่อไม้ไปต่อไปอีกนึง
มายังไงเนาะบาดนี้
เอาตักปลาก่อนตักปลาก่อน เอาได้ไหม ค่อยๆเด้อเออนั่นแหละกิ่งไม้
มันพัดมากนะ
ถึงว่ายอตรงนี้มันเป็นรูเบลอเลย เออนั่น ระวังยอก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นมา ดึงมันขึ้นไปเลย อึ๊บนะ นี่ น้ำมันพัดมา มาแล้วมาแล้ว อือ
อื้อฮือ
โอ้ย
ง่ายก็ต้องเก่งไว้นะพี่น้องเอ้ย เพราะเราบ่มั่นใจว่าอุปกรณ์หาขายงขายอมันหักมันนั่นใส่เต็มแรงหงายตุ่มมานี่ก็
หงายทวนเลย หงายเจ็บไปแล้ว
เจ็บ
มีแต่หิน
เจ็บหินพี่น้องเราต้องย่างๆไปนำก่อนครับ บ่แม่นสิใส่เต็มแรงเจ้าของหงายตุ่มลงมาก็ ปวดหลังอีกบาดนี้
งาเต็มเหนียว ไม่ได้มายกยอเลยเด้
บ่ได้ยกยอพี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับอีกบ่ได้ยกยอเอ้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไม่ได้ยกยอเลยเด้
มันต้องค่อยๆไปเรื่อยพี่น้องเพราะว่าให้มันอุปกรณ์มัน หักมันหยังเราก็ยังเซฟเจ้าของได้นะพี่น้อง มาเลยพี่น้องมาแล้ว
เดี๋ยวดำกิ่งกระลอนกระลอนมาแล้ว
มาแล้ว
นี่มาคู่กับปลาสร้อย มื่นมานู่น80นี่บ่ ปลาสังขวาส โอ้
มีมวยเนาะมีมวย
สี่ตัวคน
ว่าโดดมามีตัวเดียว
<laughs>
โดดอ้อม <laughs> อ้อมย่ออยู่พี่น้องตัวเดียว ตึกแล้วครับ
นั่นดิ อีตัวตึกอะอยู่นั่น <laughs> ดำปีหลีอยู่นะ คือหนังเท้าคางรอปลาแล้วปะ
ตึกตึกบ่ตึกบ่
นี่
ตัวนึงพี่น้อง ไปแล้วครับผมจังนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม